เกมนี้ชื่อเกมว่า
โปเกมอน Trading
Card Game
ปิกาจูปิกาจูปิกาจู
เยอะๆแล้ว
เฮ้ยวันนี้เว้ยโอ้
อาจารย์ไม่มาเหรอ
ใจไม่มาที่
โอ้ย
โอ้เป็นไงเหนื่อยเลยดิ
หลบตูดผมมา
อ๋อหลบตูดผม
เฮ้ยได้ข่าวนะว่าว่าวันนี้จะมีเด็กใหม่มา
ได้ยินเหมือนกันตัวนี้ร้าย
ไอ้นี่มันแสบไหมไอ้ตัวเนี้ย
โดนไล่ออกหลายโรงเรียนแล้วนะผมนี่แบบยาวครึ่งหนึ่งสั้นครึ่งหนึ่งเป็นฝรั่ง
พ่อเป็นอะไร
พ่อเป็นกรีดแม่หนวกหู อ่ะเด็กใหม่มาแล้วมั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ผม
ใช่ใช่ใช่พี่ใช่พี่เชิญเชิญดีกว่าครับ
ขออนุญาตครับ
อุ้ยผม
พี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงพี่แป๊บนึง
อย่าขัดใจเขา
เดี๋ยวแป๊บนึง
อันนี้ผมเข้าไปเรียนเลยเนาะพอดียังไม่ทันเวลาเพราะว่าผมต้องมาเรียนไง
ให้ผมลุกก่อนไหม
ถือว่าสมควรแล้วที่โดนตีทันฟันแทงมาด้วย
พี่
พี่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 อยู่นี่พี่ฮะเก้าอี้พี่
ผมนี่แบบยาวครึ่งหนึ่งสั้นครึ่งหนึ่งเป็นฝรั่งเดี๋ยวกูทักทาย
อ๋อ
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกู
เซียน
เซียนกูเรียนภาษาอังกฤษ My name is
เด็กเติ้ลทางทายเขาดิไม่ได้แบบ
My name is
Your your name Your name is
My name is
My name is James Bong James Bong James Bong James
James
มาบอง
บอง
เจมส์บอน
Playing boy
เจม
เจมส์บอน
Playing boy
เจมส์บอย
James boy
เจมส์บอย
Playing boy
เจมส์บอย
Playing boy Playing boy
เจมส์บอยเจมส์บอยเจมส์บอน เจมส์บอนน่ะ
อุ้ยมีหน้าด้วย
เอ็น เอ
สำเนียงไงเคยมาอยู่ไทยรู้จัก
เอ้า เอ้าพี่พูดไทยได้นี่
ของพูดไทยได้ตั้งนานแล้วแล้วพูดภาษาอังกฤษทำไมนึกว่าจะเช็คภูมิ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
เราชื่อมาดนะ
ผมชื่อคุณครับ
คุณคุณอ่ะผมชื่อชื่อ
ผมชื่อพ่อครับ
ผมไม่ได้ชื่อมาดแล้ว
อ้าวคุณชื่ออะไร
เปลี่ยนเหรอ
ผมยุ่งครับ
โอ้ยยาวขนาดนี้มันมันก็ต้องตัดบ้าง
เฮ้ยไม่ใช่พี่ผมหมายถึงผมยุ่งครับ
มันก็ต้องเช็คคิวมันก็ต้องแบ่งตารางเวลาให้มันเข้า
ไม่ใช่พี่ผมแนะนำตัว
อ๋อแนะนำตัว
แนะนำตัวนะครับฟังดีนะพี่ ผมไม่ว่าง ผมชื่อยุ่ง
มาเพื่อนกันเถอะไปเพื่อนกันเถอะพวกเรา
ครับผม
ต่อไปนี้ฉันจะอยู่พวกนาย ผมแปลกๆเหมือนหลังเรียนนี้จะเกิดอะไรขึ้นไม่รู้อย่าล็อกคอชิน
โอเคโอเค
หยิบของมาเลย ถ้านายอยากจะอยู่แก๊งเราอ่ะนายต้องเล่นเกมวันนี้เป็นแทเดม
นี่คือเกมประจำแก๊งเรา
เกมนี้ชื่อเกมว่า Pokemon Trading Card Game
เราจะ unbox ให้กับคนในห้องเราดูด้วย
นี่คือยังไม่เคยแกะมาก่อน
ยังไม่เคยแกะ
เอาแล้วอ้างว่าเล่นกันมาก่อนได้ไง
เล่นกันอีกชุดหนึ่ง
ใช่
นี่ชุดใหม่ของนายเท่านั้น
V Starter Deck Buddy มันคือการเริ่มต้น ถ้าซื้อกล่องนี้ไปปุ๊บ
เป็น deck เลยเล่นได้เลย
แต่ถ้าอยากได้การ์ดพิเศษ
เฮ้ย คุณต้องนี่เลย
ในนี้ไม่มีนะ
อ่ะ ชื่อว่า Sword and Shield Shiny V Max Collection
ดาบและโล่
ใช่
ใช่ คือในเนี้ยจะมีการ์ด Amazing Rare อยู่
หลายซอง
มันจะเป็นซองใส่การ์ดไว้ข้างใน และให้เราสุ่มโปเกมอนข้างใน ว่าข้างในซองนั้นนะมีการ์ดโปเกมอนหายากอะไรบ้าง Amazing Rare เลยนะ อย่างเช่นโปเกมอนซาเชียน จะเป็นเนี่ยตัวนี้เลย
Amazing Rare นะตัวข้างหน้าเนี้ย อ่ะ
ผมขออนุญาต
อ้าวชินแกะเสร็จแล้ว
ขอตก จะมีไหมในนี้มีปิกาจูไหม
เด็ก เด็กๆติดโปเกมอนไหมสมัยเด็กๆผม
ติด ติดผมชอบให้อาหารปิกาจู
โอ้ยเหมือนกันคุณไปเจอแถวไหน
ปากคลองปากคลอง
อ่าเมื่อกี้เมื่อกี้อ่าเกิดอะไรขึ้น
ไอ้แป๊บทำขาด
โอ้ยกล่องสวยมาก
แล้ว
นี่นี่ข้างในกล่อง
ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง
เปิดออกมาปุ๊บมี
มีอะไรบ้าง
เฮ้ยอันนี้มี map เหรอใช่ map ปะ
อันนี้คืออะไรไม่รู้
อุ้ย
มีเหมือนกัน
หอมมากเลยอ่ะชอบกินอย่างนี้จังเลยอ่ะ
มันคืออะไร
คู่มือหรือเปล่า
อ๋อคู่มือกันเล่น
สำหรับผู้เล่นใหม่
ก็คือสอนในนี้เลยมีหมด
สอนนี้
จำวิธีดูการ์ดกัน
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรคู่มือหน่อย
อันนี้คือ
ตัวนับ damage
มีมีมีเป็นสิบห้าสิบ
เขาบอกว่าสิ่งที่ใช้ในเกมมีการ์ดกองการ์ด
การ์ดนี่
นี่การ์ดกองการ์ดคือนี้
ตัวนับ damage ก็คือไอเนี่ยที่เป็นเลขแล้วก็
อันนี้นับ damage
ชูอย่างนี้
มีเหรียญเหรียญสถานะพิษกับไหม
อ่าพิษกับไม่คือนี้
ก็คืออยู่ในนั้นแหละ
หัวกะโหลก
เพราะว่ามันจะมีตัวโปเกมอนที่มี skill พิษแล้ว
มี อ่า
ใช่
ก็ตัวโปเกมอน skill ไฟไม่รู้นะว่าโปเกมอนธาตุอะไรแต่ผมอะธาตุลักธาตุลัก
ธาตุไฟธาตุพิษ นี่คือในวัยเด็กอ่ะผมชอบสะสมโปเกมอนเหมือนกันนะตัวตัว
ตัวอะไรที่ชอบพูดชื่อมาเลย
ผมชอบปิกาจูเพราะว่าเป็นตัวหลักของซาโตชิ
ตัว main ตัว main
ซุยปะซุยปะ
ตัว main
โคตรสุยคือพูดแบบเอาหน้าปก
คือพูดง่าย ซุยพูดตัวลึกๆมา
พีเจียน
ที่ชอบเหรอ
ผมชอบคาปิกอน
คาบิกอน
นอนทั้งวันตัวใหญ่ๆ
เออ
สบาย
คาปิกอน
อ๋ออ้วน
หมีอ้วน
ใช่ใช่
ผมชอบ
ตัวมันน่ารัก
ใช่ใช่
จำได้แล้วพูลินพูลิน
อุ้ยบูรีตัวร้องเพลง
โอ้ย
พูลินพูลิน
เออ
เหี้ย
คุณชอบตัวอะไร
อังกอร์อังกอร์
มาเป็นเสือเลยผมชอบนี่นกที่เป็นสามเทพฟิเซอร์ทันเดอร์ไฟเออร์
ไฟเออร์
โอ้ย
อยากได้อ่ะ
ผมชอบตัวนี้มิว
มิวกับมิวทูชอบมิวเหมือนกันชอบมิวเหมือนกันไม่มี
ผมมิวทีผมมิวที
ไม่มีเคยเล่นปะเนี่ย
ไม่มีเออเคยเล่นปะเนี่ย
พยายามจะพูด
ผมชอบมิว
อ๋อมิวทู
มิวทู
มิวแบบบ้านข้าง
เฮ้ย
บ้า ไอตัวนั้นน่ะที่ที่ที่เป็นกบแล้วมีดอกไม้ข้างหลังอะ
ฟูจิกิดา
อ่าฟูจิกิดาเนะ
อ่า
แหม
อ่ะเนี่ยขอดูในกองหน่อยว่ามีการ์ดอะไรบ้าง
ว่ามีการ์ดอะไรการ์ดมีทั้งหมดกี่ประเภทอ่ะ
มีสามประเภท
มันมี
อันนี้โปเกมอนคือนี้
เนี่ย
การ์ดพลังงาน
นี่ไง Energy อันนี้
แล้วก็จะมีการ์ด
อันนี้ Trainer
เนอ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 
การ์ดเทรนเนอร์
Trainer Trainer
เนอเนอเนอมา
รายละเอียดการ์ดนะครับ
เฮ้ยมีสองใบเว้ยเมกาทอส
มันจะมีเป็นโปเกมอนพื้นฐานมีธาตุอะไรเอชพีเท่าไหร่แล้วก็คุณสมบัติของโปเกมอนตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง
เฮ้ยเมกาแทง มีแทงนี่นี่มีตัวนี้
ก็คืออธิบายไว้ในการ์ดอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็มีพลังงานที่จำเป็นต้องใช้ในการต่อสู้พลังงานที่ใช้สำหรับหนีซึ่งมีการหนีด้วยนะ
อืม
หนีด้วย
หนีเหมือนแบบในเกมโปเกมอนที่เราอ่าเข้าเบนคือสมมุติว่าเวลาสู้เฮ้ยตัวนี้
เข้าเบนซ์เข้ามานั่ง
เอช พี ต่ำและสู้ไม่ไหวถอยหนีกลับมาซึ่งก็จะใช้พลังงานอีกเหมือนกัน
อ๋อด้วย
อุ้ยนี่มีบอกด้วยนะว่าจุดอ่อนคือแพ้อะไรคืออันเนี้ยอาจโมเนี่ยคือธาตุไฟจุดอ่อนคือแพ้น้ำก็เหมือนอาจจะโดน damage จากน้ำคูณสอง
โอ้มาอยู่ที่เราระวังการด้วยดักทาง
ใช่อยู่ที่เราวางการ์ดว่าแบบคู่ต่อสู้เราเป็นสายไหน
นี่
หมดสับเลยอ่ะ
มีกฎของการ์ด V ด้วยนะคือ
ยังไง
คือถ้าการ์ด V หมดสภาพไปอ่ะฝ่ายตรงข้ามจะหยิบการ์ดรางวัลได้สองใบเหมือนเหมือนกับว่าเป็นรางวัลที่แบบสามารถล้ม
ใช่
อ๋อล้มตัวโหดได้
ไม่มัน มันมันจะเป็นกฎ
อ่า
นี่ผมเจอวีของผมแล้ว
หมดสภาพ
อะไรอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรเหมือนเหมือนกันปะ
อ่าดีนะ ไม่เหมือนไม่เหมือน
ไม่เหมือนด้วยไม่เหมือนด้วย
ตัวตัวของคุณคือตัวอะไร
มีจริงเปล่าดูดีนะ
กาลาเนกิกะไหนเอาตัวนั้นของคุณมาดูซิคุณโน่นโน่น
นี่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 ขอมาเทียบกันขอดูการ์ด V เทียบกันหน่อย
ไหนลองเทียบดิว่าพลังมันเท่าไหร่ที่ร้อยเก้าสิบอุ้ยสองร้อยสิบ
ว่า
ไม่แต่แต่แต่เขามีความสามารถแตกต่างกันหรือเปล่านี่ดูเนกิกับไนท์นี่คือธาตุอะไรธาตุสายต่อสู้นะเป็นลูกกำปั้น
โว้ย
ก็คือการ์ดโปเกมอนมีรายละเอียดบอกไปแล้วการ์ด Energy ก็คือการ์ดพลังงานที่ใช้สำหรับโปเกมอนบนกระดานจำเป็นสำหรับใช้ท่าต่อสู้
มันมีเนี่ยมันจะมีคือพลังที่ส องร้อยสิบเนี่ยจะโจมตีไม่ใช่โจมตีได้เลยนะ
อ่าโจมตีไม่ได้เลย
มันต้องสะสม energy เพื่อโจมตี
ให้ถึงถึงตามนี้ก่อน
เขาจะมีกี่ลูกเราต้องสะสมตามนั้นและ energy มันก็มี
ใช่ครับ
energy ตรงสายกับมี energy แบบ energy สีอะไรก็ได้
อ่ะอย่างของผมกี่
อืม
energy
ก็ถ้าถ้าโจมตีแรกใช้หนึ่ง energy เฮ้ยของคุณเป็นธาตุผสมไฟและแสง
เฮ้ยไอ้ไอ้นี่นานๆทีจะออกนะ
โอ้ยดันจะออก
ออกบ่อย
เขาบอกว่าอย่างอาชาโมเนี่ยคือถ้าจะใช้ skill ของเขาเนี่ยใช้เชื้อไฟเนี่ยตีแล้วลดสิบ damage ก็ต้องใช้การ์ด Energy เพื่อใช้ skill ใช้หนึ่ง
กี่ลูก
หนึ่งใบ
ใช้หนึ่งลูก
การ์ดต่อมาคือการ์ดเทรนเนอร์
เทรนเนอร์
เป็นการ์ดที่ไว้ใช้ประโยชน์แบบว่าในแต่ละตาเป็นเหมือนแบบการ์ด support เป็นการ์ด item
ถูกต้อง
อย่างใบนี้เขาจะบอกรายละเอียดว่าจั่วการ์ดสามใบจากสำรับการ์ดฝ่ายเรา อันนี้คือสิ่งที่แบบอยากจะเปิดเลยโปเกมอน Trading Card Game นะครับ Sword and Shield Shiny V Max Collection
ครับผม
ที่บอลถืออยู่เนี่ยมันเป็นเซต A ของผมเนี่ยเซต B ในหนึ่งกล่องจะมีแพ็คข้างในทั้งหมด สามสิบ แพ็คในหนึ่งแพ็คมีทั้งหมด สี่ การ์ดซึ่งในกล่องนี้มี Amazing Rare
มีการ์ดวีไหม
การ์ด V มีอยู่แล้ว
อ่ะเรามาลองเซตอะไรก่อน
อ่ะลองเซต A ก่อนก็ได้
อ่ะเอ
อุ้ย
โอ้ ยพรีเมียมพรีเมียม
ยังมองไม่เห็นเลย
สวยไหม
อุ้ยเปิดเปิด
จะจะเปิดออกเปิดออก
โอ้โห
โอ้ อุ้ยอุ้ยซุยคูน
สุยคูณ
ใช่เหรอ
มาน้ำ
มา มาเปียก
โอ้ย
เฮ้ย
ขอดูขอดูขอดูก็ดูจับหน่อยมันจะเป็นอะไรไป
อะไร อ่ะแล้วตอนที่เราจับตัวนายอย่างเงี้ยทำไมนายรำคาญ
ไม่มึงมึงอย่ามามึงอย่ามาเนี่ยนะที่หายาก
ใช่ยังไม่ได้เอ้ยแป๊บ
เอาไปเลยให้
อ่าเอา
เอาไปดิ
ปิกาจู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 
ปิกาจูปิกาจูปิกาจู การวี
จริงป่ะ
เฮ้ยเฉยเลย ปิกาจู
ให้ขอดูขอดูบ้างเลย
เฮ้ย
เมื่อกี้ซุยคูณเอาไปดูมาแบบนี้
ผมได้ Amazing Rare จริงๆก็ใบนี้ละ
อะไร
อะไรอะไรคุณ
ตบเขาทำไม
ปิกาจู วี Max ปิกาจู วี Max
เฮ้ยอย่างยังผมเนี่ยปิกาจูเงี้ยมันจะมีเขียนข้างล่างว่า R สองตัว
อ่า
R R
ของผมปิกาจู วี Max จะเป็น สาม อาร์ R R R
อ๋อ
อ๋อหมอนี่มีอา
อ่าผม
ป้า
อันนี้ลุงปะเนี่ย
น้า น้าลุง
ไอ้พวก S พวก R ผมมีหมดเลยแต่ตัว A ผมไม่เข้าใจอ่ะมันคืออะไรอ่ะ
นี่
ผมบอกเลยว่า A A เป็นการ์ดที่ไม่มีค่าเขาเรียกว่า
เอน่ะ
มา
การ์ดกระเป๋า
มาโคตรแล้วเก็บไปอะไรทิ้งอ่ะ
เดี๋ยวเก็บไปให้การ์ด A นี่คือ
คืออะไรฮะ
Amazing Rare
รวย
ตีหน้าให้อะทำไมเสียงดังเลย
เฮ้ย ผมจะบอกว่าเป็นการ์ดที่แบบว่ามันคือมันหายากมากๆเมื่อกี้เจอคือบอลคุณบอลได้ไป
อุ้ยแต่เมื่อกี้เราเจอ
นี่คือเซต B นะครับเป็น
เผลอๆเนี่ยอาจจะได้ Amazing Rare ทุก
นี่
ทุกแพ็คเลย
เอามือเข้าไปก่อน
เฮ้ย
เออ
แล้วเขาเปิด
เฮ้ย
ยังไงนะ
เขาเปิดไม่มีหกเลยนะ
บอกโอ้ย
โอ้ย
บอกโอ้ย
โอ้ยไอ้บอล
เฮ้ยจะจะมัน
เอ้ย ซึ่งในเซต B เนี้ยก็จะมีหญ้าความมืดพลังจิตและโลหะ
อ่ะผมไม่พูดเพลงผมเริ่มสโลว์เลยนะ
เอาดีว่า
อ่ะผมเป็นโซโล่เลย
ผมมาเลยผมฟูลินวี
โว้ยโว้ย
อุ้ยตัวตัวตัวนี้พลังจิต
โว้ย ไอตัวที่จะเล่นช้อน
ถือช้อน
มิววี
เฮ้ย
เฮ้ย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 
มิว
วิว ไอบอลทำให้โอ้
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยเฮ้ยตัวหน้ากองตัวหน้ากอง
เฮ้ยเฮ้ยโดนไล่
ตัวหน้ากล่องเลย
ตัวหน้ากล่องอะไรอ่ะ
ตัวหน้ากล่องไงโกดนะโครแบทเฮ้ย
ปี
Amazing เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้แฟน
เฮ้ยเซเลบีเซเลบี
เซเลบีตัวในตำนาน
เซเลบี โอ้
โอ้ย
ย
อลังการมาก
อันนี้คือรวมรวมกันวับแวบ
รวมการ์ดฟอยล์การ์ดวิบวับต่างๆ
วิ ไล่ไล่ไล่มาจากข้างล่างก่อน
การ์ด rare การ์ดอะไรต่างๆก็จะมีตามธาตุเราแบ่งตามธาตุนะครับสีมีทั้งหมดมีพลังจิตความมืดธาตุน้ำหญ้า
ยาก
ต่อสู้
แสงสว่าง
อันนี้ธาตุกำหมัด
ธาตุต่อสู้
ต่อสู้ถ้าต่อสู้ธาตุไฟ
ธาตุต่อสู้ธาตุไฟ
โลหะ
โลหะสายฟ้า
โลหะไฟฟ้า
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
และอันเนี้ยมีคะกันหลายธาตุแต่เราเลือกจะอยู่ในหมวดหมู่เดียวกันเพราะว่ามันอยู่ในคลาสเอ่อ
คือหมวด V
คัสบี
เอ่อ double rare
Double Rare
double rare
และเทพกว่านั้นก็คือ
ขึ้นมาอีกหน่อยคือ V Max ต่อมา
V Max แต่เทพกว่านั้นก็คือ V Max
เทพกว่านั้นคือ V Max แบบ เอส เอส อาร์
super special
ที่เราเปิดมาคือเซต A และเซต B เซต A ได้มาคือ
แต่
Amazing Rare
ตัวชื่อว่า
Zamazenta เซต B แป๊บเปิดได้เซราบี้
เป็นอะไร
อ๋อแสดงว่ามันก็มี เอส เอส อาร์ แต่ละเซตด้วย
ก็มี
เซต A กับเซต B
อ๋อแสดงว่านี่อย่างละหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ใช่
ประมาณนี้ถือว่าโปเกมอน
ประมาณนี้
Trading Card Game เนี่ยสนุกเล่นได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆนะครับ
ครับผม ใช่
จริงจริง
ก็ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็จะมีการ์ด
เออ
box set แบบนี้
อ่
ถูกต้อง
นะครับผมเป็นเซต
า
A เซต B
ใช่
นะครับผมเป็นโปเกมอน Trading Card Game Sword and Shield Shiny V Max Collection
ใช่
ถือว่าการแลๆเพียบ
เซต A เซต B มีการ์ด Amazing Rare อยู่ในนั้น
โอ้โห
คือเป็นการลุ้นว่าแต่ละแพ็คเนี่ยจะมีเราจะได้เป็นการ์ดแบบไหนจะได้ความ rare ระดับไหน
นี่เนี่ยเป็นผมเป็นผมแล้วผมหาตังค์ลงกับเพื่อนแล้วเนี่ยแจกเนี่ย
ใช่ใช่คือสำหรับใครที่แบบชื่นชอบโปเกมอนตัวไหนหรือว่าโปเกมอนตัวไหนที่หายากแล้วอยากได้ไว้เนี่ยลุ้นเลยใครใครชอบโปเกมอนในตำนานตัวไหนเนี่ย
อืม อุ้ย
สายสะสมสายอะไรเงี้ย
เปิดลุ้น สายสะสมซื้อเลยเพราะว่าสวยสวยทุกใบ
เออเออ ผมผมไปซื้อแฟ้มรอดีกว่า
โอ้โหเก็บใส่แฟ้มเลย
ผมเนี่ย แล้วดึงออกมาเล่นนะมัน
นะฮะ
แล้วแต่ละสำรับก็จัดตามแบบตามความชอบของเรา
ความชอบของเราเราชอบธาตุไหนเอาธาตุนั้น
อ่าอ่า
แล้วก็ตามแท็กติกของเราได้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
นี่ จัดตัวนักเตะกองหน้าตัวหลอกเหมือนจะลองเราเปลี่ยนอีกตัวมาเล่น
อ่าอะไรประมาณนี้
อ่ะที่เราเปิดมาก็แค่ส่วนหนึ่งนะ
ที่ที่ที่เปิดใน
สำหรับวันนี้นะที่เปิดโชว์นะ
สองกล่องนี้ทั้งหมดนะส่วนหนึ่งอ่ะสำหรับใครที่อยากเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์แบบพวกเรานะครับ
ครับผม
BuffetChannel วันนี้เรามา unbox ให้ดูแล้ว
อืม
อืม
หาซื้อได้แล้วนะครับวันนี้เขาวางขายกันแล้ว
อุ้ย
วางขายแล้ว
คือถ้าไม่อยากแบบว่าตกเทรนด์ซื้อเลย
ครับต้องครอบ
เออ
อย่ารอ
ครองนะต้องมีแล้ว
ต้องครอบครองหรือว่าใครแบบว่าชอบสะสมการ์ดสวยมีการ์ดฟอยล์มีอะไรซื้อเลยครับ
ใช่
ซื้อมาเลยคนละสิบกล่อง
มีเป็น ถูกถูกต้องคนละสิบกล่องเป็นอย่างต่ำเลย
ได้ได้สายลุ้นไง
คนละสิบกล่อง
ลุ้นอยากจะได้
ถูกต้อง
น้องได้เพราะว่าการสวยเล่นได้ทุกเพศทุกวัยด้วย
ซื้อ
เออ
ซื้อ deck แบบว่า deck เริ่มต้นมาก่อนได้ deck หนึ่งและเล่นได้แน่
แต่เมื่อกี้ที่เราเปิดก็วี
อ่าได้ได้แน่
Max เยอะอยู่นะ
ๆมีอันนี้ในนี้มี V ใบหนึ่ง
มีใบหนึ่ง
เออ
คือซื้อมาเลยเล่นได้แน่ๆแล้วทีเนี้ยเราซื้อเซต
เออ ได้แน่นอน
A เซต B ต่อ Sword and Shield Shiny V Max Collection
อืม
ครับผม
ถูกต้อง
คือซื้อมาเพื่อสุ่มแบบว่าเอาเลยอะ
โหเน้น
อยาก
ทั้ง V
แลเจอแลแน่แน่
ได้
V V Max การ์ดสวยเอาให้หมด
S S R
เออ
โอเคครับสำหรับวันนี้บอลเติ้ลแปปซี่ชินสมัครนะครับผมพวกเราแก๊งบุฟเฟ่แห่งจักรวาลไว้พอบอร์ดเกมที่สดใสรอเราอยู่
ครับผม ไวโฮ บอร์ดเกมที่สดใสรอเราอยู่ ส่วนนี้ก็โปเกมอน Trading Card Game ไง เย้